สปะท่านป่วยอาพาธนะครับ ก็ได้มีการสาธยายบทนี้ ให้ฟัง หายจากอาการอาพาธอาการเจ็บป่วยหายแม้กระทั่ง ครั้งหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประชวร ก็ได้มีพระจุนทเถระ มาสาธยายมนต์บทนี้ให้ฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำหนดฟังจนจบก็หายจากอาการอาพาธ นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา จะซ้อมเพื่อจะไปสวดสาธยายมนต์บทนี้ถวายหลวงพ่อใหญ่ รู้จักไหมครับ หลวงพ่อใหญ่เจ้าอาวาสวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก พระพรหมวชิระสุธีพูดตามพระอาจารย์นะครับพระพรหมวชิระสุธี อภิพล อภิพโล เดี๋ยวพระอาจารย์ลองทำเสียงเป็นทำนองสรพัญญะให้ฟังนะครับเดี๋ยวเราจะได้ซ้อมพร้อมกันสวดพร้อมกันนะครับ โอจังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยังปิติปัสสัทธิ โพจังคาจตถาปเร สมาตุเปขโพจังคา สัตเตเตสัพพทัสสินา มุนินาสมดาคาตา ภาวิตาบาหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายา นิพพานายตโบติยา